เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมเจ็ดบาปกันอีกเช่นเดิมนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาอัปเดตข่าวสารนะครับในเกมเจ็ดบาปนะครับผมหลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับไม่ได้ทำคลิปเกมอัปเดตข่าวสารเกมนี้เลยนั่นเองนะครับก็ ก่อนจะไปดูกันนะครับก็ขอพูดก่อนละกันนะครับว่าจะกลับมาทำอัปเดตข่าวสารเกมเจ็ดบาปเท่านั้นนะครับส่วนเรื่องข้อมูลการลงบอสหรือว่าการตีบอสอะไรอย่างนี้ผมคาดว่าน่าจะ ยุติบทบาทนะครับหรือว่าเลิกทำแล้วนั่นเองนะครับเพราะว่าเนื่องจากไม่มีเวลาทำและอย่างหนึ่งคือสปอนเซอร์นะครับหลักของเรานะครับก็ได้ถอนตัวไปแล้วด้วยเช่นกันนะครับก็คือง่ายๆครับเกมนี้ก็แทบจะไม่มีคนดูอยู่แล้วถูกไหมแต่ว่าว่าที่เหลือก็คือทำเพราะใจรักทั้งนั้นเลยนะครับถ้ามีการตีบงตีบอสก็เอาไว้จะทำตอนที่ว่างหรือไว้แบบเออมีทงมี trick อะไรดีหรือผ่านแล้วเดี๋ยวจะทำไว้ให้ดูแล้วกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่กดติดตามเกมเจ็ดบาปมาไว้ตลอดนั่นเองนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับการอัปเดตข่าวสารตลอดไปนะครับผมก็จะพยายามอัปเดตข่าวสารนะแต่เรื่องข้อมูลพวกอ่าตีบงตีบอสหรือว่าแบบการอะไรเงี้ยเออง่ายๆพวก trick หรืออะไรเงี้ยผมคงไม่ทำแล้วนะครับเพราะทำไปไม่มีใครดูนั่นเองนะครับไปเราดูเลยครับสำหรับการอัปเดตข่าวสารนะครับก็อัปเดตข่าวสารตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนั่นเองนะครับก็คือปิดปรับปรุงนะครับ แปดโมงจนถึงสิบโมงครึ่งนั่นเองครับปิดปรับปรุงช่วงเช้านะครับซึ่งเห็นไอ้ดิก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 อยู่ด้านล่างนี่คือแชนเลอร์ตัวใหม่นั่นเองนะครับผมเป็นตัวละครตัวใหม่เข้ามานะฮะก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันนะก่อนที่จะลงไปดูคอนเทนต์ต่างๆนะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยน่าจะอยากรู้ skill ตัวละครตัวนี้นั่นเองครับ เอาละเรามาดูตัวนี้กันก่อนละกันนะครับเริ่มจากเอกลักษณ์ของตัวละครตัวนี้เลยนะครับเอกลักษณ์ของมันเนี่ยมันจะสามารถใช้งานได้ทุกคอนเทนต์นะครับและเป็นอยู่ในช่อง sup ก็ได้เช่นกันนั่นเองนะครับผมเออจะลงต่อสู้ไม่ลงต่อสู้ก็ได้เช่นกันนะครับก็คือลงได้หมดเลยนะครับก็คือพันธมิตรบนสนามทั้งหมดเนี่ยนะครับที่เป็นพันธมิตรที่เรากำหนดเอาไว้นะครับผมก็คือไม่ว่าจะเป็นพวก commander หรือว่าพวก demon นั่นเองนะครับพวกเผ่าพันธุ์ปีศาจอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็คือจะเพิ่มค่าเจาะเกราะนะครับผมทั้งหมด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเมื่อพันธมิตรทั้งหมดนะครับผมที่ถูกโจมตีก็คือทีมเราเนี่ยโดนโจมตีนะครับจะเพิ่ม damage ที่สร้างขึ้นเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ debuff ที่ติดศัตรูนะครับผมสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับผมตามนั้นเลยนะก็พูดง่ายๆก็คือเอาจริงแล้วเนี่ยเอกลักษณ์คล้ายๆอ่าคล้ายๆเจ้าตัว ดัตดัตเลยนะดัต Assault Mode นะครับค่อนข้างคล้ายนิดนึงแต่ก็คือทำให้เราตีแรงเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับผมเออก็คือพวกดัต Assault หรือว่าเอามาเล่นกับดัตมืดได้ด้วยเช่นกันนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เก่งเลยนั่นเองนะครับโอเคฮะต่อมาครับ การโจมตีนะครับท่าแรกเลยนะครับก็จะเป็นการโจมตีระยะไกลท่าสองก็โจมตีระยะไกลเช่นกันนะครับก็ท่าแรกเนี่ยนะฮะจะเป็นการโจมตีเดี่ยวนะครับ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ และมีการถอน buff แล้วก็ถอนตั้งค่าด้วยนะครับต่อมาท่าที่สองเนี่ยจะเป็นการโจมตีแบบเจาะเกราะนะครับผมสามเท่านั่นเองครับพูดง่ายๆก็คือเป็นการโจมตีหมู่เนาะหรือว่าถ้าคิดภาพไม่ออกก็เป็นดัดฟ้าแล้วกันนะครับหรือว่าเป็นดัดมารฟ้าเนาะหรือว่าจะเป็นตัวของดัดมืดแล้วกันที่เป็นท่าโจมตีหมู่นั่นเองนะครับประมาณนั้นเลยนะ โอเคฮะ ต่อมาเลยนะครับ ถ้าไม่ตายเนี่ยมันจะแบ่งเป็น สอง อันเลยครับ ซึ่งใครที่ต้องการจะเปิดนะครับ ulti หนึ่งเนี่ยคือเล่นได้แล้ว แต่อยากเก่งมันก็ต้อง ulti หกแน่นอนแหละครับ ก็คือท่าแรกเนี่ยนะครับ มันจะถอนตั้งค่าแล้วก็ถอน buff ของศัตรูเนี่ยนะครับหนึ่งตัว เป็นการโจมตีเดี่ยวนะ อืม นะครับ เป็นการโจมตีเดี่ยวสร้าง damage สี่ร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมใส่ศัตรูหนึ่งตัวแล้วก็ถอนตั้งค่าแล้วก็ถอน buff นะ แค่นั้นเลย จบฮะ ต่อมาครับ เลเวลหกเนี่ย หรือว่าพอ ulti max แล้วเนี่ย ก็จะเป็นการโจมตีศัตรูหนึ่งตัวเหมือนเดิม แค่เพิ่มขึ้นมาครับ เป็นการ stun สอง turn แค่นั้นเลยครับ นี่คือตัวละครที่ อืม ตามนั้นแหละฮะ เป็นตู้ตัวละครหกร้อยนั่นแหละนะ เอาง่ายๆนะฮะ ก็ปะในตู้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับ มันมีตัวละครอื่นๆด้วย แต่ว่าเอา เอส เอส อาร์ อย่างเดียวแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นพวก อ่า แชนเลอร์ฟ้านะครับเซลดิตฟ้า เดลี่ลีฟ้านะครับ แล้วก็ตัวอื่นอีกมากมายนะตรงนี้นะครับ ผมแนะนำนะครับ อันนี้แนะนำนะ ใครที่ไม่ได้สาย พี วี พี นะครับ หรือว่าสายแบบเล่นเก็บเรื่อยๆ แนะนำว่าเก็บเพชรไปก่อนครับ เพราะว่าหลังจากเนี้ยถือว่าตัวนี้เป็นตู้ดักนะ มันใกล้จะครบรอบ สามจุดห้า ปีของต่างประเทศแล้วนะครับ ในประมาณเดือนถึงสองเดือนนี้ คือมีเวลาเก็บเพชรยาวๆนะครับ เพื่อไปหาตัวใหม่ ไม่ว่าจะเป็นตู้ festival หรือว่าตัวครบรอบสิ้นปีเองก็ตามนะครับ ผมเก็บเพชรเอาไว้ เดี๋ยวตัวละครตัวนี้มันก็จะไปอยู่ในตู้ทั่วๆไปเช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้มารต่างๆอะไรเงี้ย เดี๋ยวมันจะเข้าไปแซมอยู่แน่นอน แต่ว่าถ้าใครมีเพชรเปิดนะครับ แบบเปิดได้ก่อนสักหนึ่งตัวเอามาไว้ก่อนเพื่อเอาไว้เล่นเพื่อเอาเอกลักษณ์มันเพื่อให้ทีมพวกดัตหรือว่าเผ่ามารเผ่าบัญญัติอะไรเงี้ยเล่นได้ง่ายมากขึ้นก็ควรหานะครับ ใครที่มีเพชรเหลือก็จัดเลย ใครที่แบบว่าเป็นสายเติมสายหนักเลยจัดเลยเรียบร้อย เอาไปเลยนั่นเองนะครับ การตีตัวมันตัวเดียวนั่นเองนะครับ ป่ะเรากลับไปดูกันต่อครับสำหรับข้อมูลข่าวสารคอนเทนต์นะครับ นี่ก็เป็นอัปเดตอ่า skill ตัวละครแหละนะครับ ผมเปิดไม่เปิดแล้วแต่สำหรับผมผมข้ามนะครับ เพราะเพชรผมไม่พอนั่นเองครับ ก็มีชุด costume ต่างๆเข้ามานะฮะ คือต้องพูดว่า ulti ตัวเนี้ยมันไม่เหมือน ulti ตัวเก่านะ ใช้ใช้ชุด costume ซ้ำกันไม่ได้นะครับ อืมเนาะ ก็มีหน้ากากเทนงูมีอะไรเนี่ย <laughs> ไม่รู้เหมือนกันเนาะ เออนะ เป็นตัวอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เหมือนเป็นไม้ว่าช่างซ่อมหรือสักอย่างนะครับ อืม ประมาณนั้นเนาะ แล้วก็เป็น เฮ้ย อันนี้เป็นบอสอะไรวะเนี่ย <laughs> เป็นอ๋อ เป็นกีกี้แรกก่อนนะ ดีเป็นบอสอ้วนไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นตัวกีกี้นะ ตัวบินนะฮะ แล้วก็จะมีอ่าเซตการ์ดขึ้นมาด้วยนะครับ artifact ใหม่เนาะ ก็จะเป็นอ่าเป็นเซตใน พี วี พี นะครับ มหากอัศวินพวกพ้องที่มีอัตลักษณ์เป็นเจ็ดหายนะนะครับผมรอดชีวิตอยู่อัศวินพวกพ้องเพิ่ม stat พื้นฐานเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ลด damage ที่ได้รับเป็นคูณเปอร์เซ็นต์เข้าไป ก็เป็นทีมเจ็ดหายนะนั่นเองนะครับผม พวกลิเลีย พวกเนี้ย พวกชิน พวกอะไรเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าดีเนาะ ค่าเฟกก็ตามนี้เลยครับเนาะ stat พื้นฐานเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ damage ที่ได้รับลง สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ทีมเจ็ดหายนะถึกขึ้นมากเลยนะครับ ก็ลองหาไปเล่นกันดูนะครับ ต่อมาก็จะเป็นอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย ทำไมเขาขีดค่าอย่างนี้วะเนี่ย เออ นะฮะ ก็มีอัปเดต อืม อ่ะ ช่างมันเถอะ ผมไม่ได้สนใจ บอสพวกนี้ก็ใครที่ อ่า พูดว่าไงดีอ่ะ สัปดาห์ที่หนึ่งมีกติกาประจำพิเศษเหรอ เออนะครับก็ดูก็เข้ามาดูใต้คลิปแล้วกัน <laughs> ผมข้ามแล้วเพราะว่าส่วนใหญ่ผมแค่เข้ามาเก็บเพชรอย่างเดียวแล้วนะฮะแล้วก็มีไทโยไวโยด้วยแล้วกันเนาะเออชื่ออะไรนะไทโยไวโยได้แหละนะครับก็ใครที่ชอบ พี วี พี นะครับผมสำหรับการขึ้นเป็นขั้นสูงเนาะอันนี้สามัญใช่ป่ะอันดับหนึ่ง สอง สามก็จะได้เจ้าตัวนี้ไปนะครับแล้วก็ขั้นสูงเหมือนกันนะอันดับติดอันดับร้อยนั่นเองนะครับก็จะได้พวกนี้เนาะก็ไปลุยเลยนั่นเองนะครับผมเนาะอยากได้ตัวละครแบบตัวพิเศษนะครับที่ไม่มีให้สุ่มนะครับก็เอาเข้าไปใน ไอ ดี เพื่อเพิ่มมาทางบัญชีของคุณนะครับประมาณนั้นนะครับผมเนาะไวโยนี่เลย เอส อาร์ นะครับ ต่อมาครับแพ็กเกจใหม่เป็นการเติมตังค์ข้ามเลยนะครับไม่มีแล้ว <laughs> ไม่มีอีกแล้วนะฮะสำหรับสปอนเซอร์ของเรานะครับแล้วก็มีอัปเดตระบบใหม่เข้ามาด้วยครับมีการปรับปรุงการแสดงเอกลักษณ์นะครับผมบางส่วนและข้อความวัตถุศักดิ์สิทธิ์นะครับปรับให้แสดงข้อความที่เกี่ยวข้องเพียงหนึ่งครั้งเมื่อใช้งานเอกลักษณ์ของราชินี ดี เอ็น เอ และวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของทามิเอลแห่งสมุทรนั่นเองนะครับผมเฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยนะฮะแล้วก็มีการเพิ่มฟังก์ชันแนะนำการ craft วัตถุศักดิ์สิทธิ์ในสงครามสัตว์อสูรนะครับที่เพิ่ม เมนูสามารถดูสถานะวัตถุดิบที่มีแล้วก็วัตถุดิบที่ craft นะครับอืมต่างๆเช็คดูว่าเฮ้ยพร้อมหรือยังนะอะไรอย่างนี้นะครับตัวนี้มีแล้วหรือยังนะของครบหรือยังนะอืมก็ก็ถือว่าโอเคนะผมว่าจะได้เช็คไปด้วยว่าตอนนี้ตัวบอสนกเนี่ยมีกี่ตัวแล้วนะครับเสร็จไปแล้วกี่ตัวอะไรประมาณนี้เราทำไปแล้วกี่ตัวเออก็ถือว่าเราจะได้รู้ไปเลยนะครับว่าตอนนี้มีกี่ตัวแล้วจะได้มองได้ง่ายๆโดยไม่เข้าไม่ต้องเข้าไปแบบไปดูว่าให้ตัวนี้ใช้ของอะไรยังไงนะครับประมาณนั้นเนาะก็ถือว่าดีนะ โอเคฮะต่อมาก็เป็นปรับปรุงข้อมูลประสานนั่นเองนะครับปรับปรุงให้สามารถดูรายละเอียดค่า stat เมื่อจัดอัศวินประสานทั่วไปแล้วก็พิเศษในหน้าจัดทีมนั่นเองครับให้เห็นไปเลยว่าเฮ้ยเพิ่มเลือดเท่านี้พลังโจมตีเท่านี้พลังป้องกันเท่านี้นะครับก็ถือว่าแสดงให้เห็นพวก stat ต่างๆให้เห็นเป็นชิ้นเป็นอันนะครับประมาณนั้นเลยนะโอเคนะแล้วก็มีกิจกรรมใหม่ต่างๆด้วยครับเป็นการ login เนาะวันที่หนึ่ง สอง สี่ หก เจ็ดก็ได้เพชรตามนั้นไปเหมือนพยายามแจกเพชรนะผมแนะนำว่าให้เก็บเพชรไปนะอย่างที่บอกนะครับแล้วก็มีรายละเอียดกิจกรรมต่างๆนะครับก็พวกแบบกิจกรรมเชียร์ร้านค้าเหรียญอะไรเงี้ยก็เอาเหรียญไปแลกนะครับเพื่อแลกของต่างๆนะครับแล้วก็จะมีเนี่ยเชียร์อัศวินต่างๆเนาะได้ของได้ทั่งได้อื่นอีกมากมายแล้วก็เชียร์สี่หกครั้งได้เป็นอะไรไม่รู้เหมือนกันนะฮะแล้วก็มีเชียร์ครบสามสิบห้าครั้งก็ได้เป็นไม่ว่าจะเป็นพวก costume ของตัวละครต่างๆแล้วก็เซตการ์ดที่เอาไปเป็นเซตเจ็ดหายนะด้วยนั่นเองนะครับพยายามเล่นกันเนาะอันนี้ก็เป็นรายวันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะแล้วก็มีศึกเจ็ดหายนะอีกแล้วศึกเจ็ดหายนะในที่นี้น่าจะเป็นเก็บเพชรอีกแล้วหรือเปล่านะครับอันนี้ผมไม่รู้นะเออนะครับถ้ามาเป็นนี่ไงเก็บเพชรจริงๆด้วยเพชรอันนี้ก็จะมีให้เก็บเฮ้ยเก็บเพชรสบายๆอีกแล้วแจกเพชรเยอะนะนะครับนี่เลยเห็นปะ normal เนี่ยอันนี้ก็สามเพชรอันนี้ก็เป็นเท่าไหร่หกเพชรเป็นเก้าเพชรแล้วถูกไหมอันนี้ก็สิบห้าเพชรนะครับก็รวมๆแล้วเพชรเยอะมากเลยนะเออนะครับสาม หนึ่ง สาม หก สาม สามเท่าไหร่วะสาม หก เก้าใช่ป่ะเออเก้านะอันนี้ก็นี่รวมๆกันก็ได้ของอีกแล้วนะครับกลับมากี่ทีกี่ทีก็มีเพชรเก็บทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็พวกเซตการ์ดต่างๆมีให้แลกเนาะเออก็กิจกรรมถือว่าวนกลับมาแล้วก็จะมีสงครามสัตว์อสูรนะครับหรือว่าไม่ใช่สัตว์อสูรต้องพูดว่าเป็น Final Boss สี่จตุรเทพนางฟ้านะครับก็ตอนนี้ก็น่าจะวนเข้ามาแหละอันนี้ตัวแรกเลยนะครับเป็นซาริเอลเนาะต่อมาก็จะเป็นทามิเอลเป็นลูเชลเป็นอลิซาเบธอะไรเงี้ยพอพูดถึงสี่จตุรเทพนางฟ้าก็จะมีประมาณสี่ตัวนี้นั่นเองนะครับเป็น Final Boss ก็จะได้รับเซต costume ของซาริเอลเข้าไปด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับ ประมาณนั้นเลยเนาะมีระดับ Hard Extreme Hell แล้วก็ Challenge ต่างๆนะครับ เจ้าคลิปนี้ผมก็คงไม่ได้ทำเหมือนกันนะครับ ก็ตามนั้นนะครับ เพราะว่าคงไม่ไม่มีใครดูแล้วผมก็คงไม่ไม่รู้จะทำไปทำไมนะครับ อันนี้ก็พูดตรงๆเนาะตามนั้นแล้วกันนะครับ โอเค ก็ของต่างๆก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็พยายามเล่นแล้วก็พยายามลุยมาให้หมดแล้วกันเนาะไม่มีอะไรมากนะฮะเออมีของมีเพชรมีอะไรเยอะแยะต่างๆ มากมายนะครับ โอเค มีอะไรอีกไหม มีอะไรอีกไหมไม่มีแล้วมั้งนะฮะแล้วก็กิจกรรมในหน้าต่อสู้นะครับ แล้วก็เป็นศึก ชิงชัยกลุ่มอัศวินนั่นเองนะครับ ก็เป็นการแบบ guild war นั่นเองเนาะก็ต่อสู้ตามนี้เลยนะครับ ใครที่ลง guild war อยู่ก็พยายามดูอย่างนี้ให้เต็มที่เลย เพราะว่าผมไม่ได้ลงอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็มีนี่ไงทามิเอลแดงมาแล้วนะครับผมเออเพิ่มเติมคือทามิเอลแดงลงตู้สุ่มทั่วไปนะครับแล้วก็อยู่ใน เอส เอส อาร์ แล้วนะครับใครที่ใช้ตัว เอส เอส อาร์ สุ่มไปก่อนหน้านี้ก็คือเสียดายด้วยนะครับนี่ไงผมก็เก็บเอาไว้เพราะว่าผมเชื่อมั่นว่าสักวันหนึ่งมันจะมาและมันมาจริงฮะตามนั้นนะครับผมผมก็จะมีทามิเอลแดงแบบชิวๆแล้วเพราะก่อนหน้านี้มันเอาทามิเอลแดงมาคู่เลยนะคู่กับตู้เซลดิตตัวใหม่ป่ะเออนะครับในตอนนี้มันก็มาเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับโอเคประมาณนั้นนั่นเองนะฮะไปประมาณนี้ครับผมสำหรับการอัปเดตข่าวสารเกมเจ็ดบาปนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามารับชมนะฮะแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่เข้ามาติดตามแล้วก็ติดตามจนถึงทุกวันนี้นะครับจนช่อง มีคนติดตามถึง สามหมื่นห้าพัน sub แล้วนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับยังไงเจอกันในเกมหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นเกม Black Clover นะครับหรือว่าเจ็ดบาป Origin นะครับแล้วก็เกมนิเกะนะครับเกมนมนมตุ่ๆนั่นเองนะครับผมเด้งทุกช็อตประมาณนั้นนั่นเองนะครับก็จะเป็นเกมใหม่ๆแล้วก็จะพยายามย้ายคอนเทนต์นะครับไปหาอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมนะครับเพราะถ้าเราอยู่กับเกมเก่าเนี่ยมันไม่สามารถมีรายได้หรือว่าไม่สามารถเลี้ยงชีพตัวเองได้นั่นเองนะครับสำหรับสายยูทูบเบอร์หรือว่าสายคอนเทนต์นั่นเองนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามแล้วก็สนับสนุนกันมาจนถึงจุดๆนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามพูดว่าไงดีวะเออนะครับขอบคุณจริงผมไม่รู้จะพูดยังไงจริงอ่ะเออขอบคุณจริงๆนะครับในการสนับสนุนเรื่อยมานะครับตั้งแต่หนึ่ง sub นะครับจนถึงณจุดๆนี้นะครับขอบคุณมากสำหรับเกมเจ็ดบาปซึ่งก็คิดว่าน่าจะเดินทางมาจนถึงสุดท้ายแล้วนะครับในการทำคอนเทนต์ต่างๆเราก็จะเหลือเพียงแค่คอนเทนต์เดียวก็คือคอนเทนต์ในการอัปเดตข่าวสารนะครับขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณจริงๆนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในพวก live stream หน้าๆหรือเกมอื่นๆเกมหน้าๆเกมมือถือนะครับยังไงก็เข้ามาทักทายได้เช่นกันนะครับยังจำและไม่เคยลืมทุกๆคนนะครับผมยังไงก็เข้ามาทักทายได้เช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็น live stream เกมอะไรก็ตามนะครับผมขอบคุณมากครับยังไงผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับผมสวัสดีนะครับผมเจอกันฮะ